Mobile Game Fest and Digital Lifestyle 2015 สัมผัสความมันวันเกมมือถือ ตื่นตาเร้าใจกับสุดยอดเกมบนสมาร์ทโฟน พบกับการแข่งขันที่สุดตื่นเต้น โปรโมชั่นสุดพิเศษและเหล่า caster มากมาย พบกันวันที่ 21-23 สิงหาคม ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ ชั้น 5 สยามพารากอน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.mobilegamefest.com
สวัสดีท่านผู้บริหารนะคะพี่ๆสื่อมวลชนและก็แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การแถลงข่าวเปิดตัวงาน Mobile Game Fest and Digital Lifestyle 2015 นะคะ
เนี่ยถ้าเกิดคุณกลับไปที่บ้านคุณเปิด YouTube ดู คุณก็จะเห็นภาพวิดีโอสวยงามใช่ไหมมีแสงมีเสียงมีอะไร แต่ทีนี้เนี่ย virtual reality มันทำสิ่งหนึ่งที่วิดีโอธรรมดาบนทีวีจอธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้ คือผมสามารถ เลื่อนเลือกที่จะเห็นมุมที่ผมอยากจะเห็น
นะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นแค่มุมมองที่เราต้องการให้เห็นภาพเท่านั้นเองนะคะว่านวัตกรรมวันนี้เนี่ยมันก้าวหน้าไปมากแล้วนะแต่ว่านี่ก็คืออุปกรณ์จริงๆเหมือนในภาพที่เราเห็นในจอเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะก็คือเราจะอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆหันไปทางไหนก็เหมือนมุมมองที่เรามองจริงๆแบบนั้น
เพราะว่า ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ จะเห็นทุกรอบด้านแล้วจะเล่นยากขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่า ทีนี้เขาก็ต้องแบบวนรอบทิศเลย
แนะนำว่าต้องเล่นในห้องสี่เหลี่ยมที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรอย่างอื่นที่จะสามารถทำร้ายเราได้
ใช่ครับหรือว่าอย่าเล่นในที่คนเยอะๆไม่นั้นก็กระเป๋าดึงออกไปเลย
<laughs> นิดนึง <laughs> เอาละค่ะ
ครับ ก็นี่ฮะก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงว่ารู้สึกไงครับแล้วอยู่ที่ไหนอยู่
ตอนนี้ในเกมนี่คือเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในเกม
คือตอนนี้เราเหมือนอยู่ในโกดังครับ แล้วเราก็สามารถมองได้รอบด้านมากไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาข้างล่างหรือว่าข้างบนนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ได้สาธิตกันไปใน VR นะครับ
อือหือ
และความรู้สึกแรกครับก็คือ ตื่นเต้นมาก คือเกมนี้เนี่ยในการ เล็งทิศทางด้วยปืนของเราเนี่ยนะครับ เราก็ใช้สายตาของเราเนี่ย เล็งเป็นเป้าไปเลยครับ ก็คือถ้าเกิด อธิบายในภาษาเกมก็คือเวลาเล่นเนี่ยเราจะต้องใช้เมาส์ใช่ไหมครับเหมือนเล่น Counter Strike เวลาหันซ้ายหันขวาอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ค่ะ อือหือ
ถ้าเกิดว่าเรามีเจ้าตัวนี้เนี่ย การเล็งของเราก็ง่ายขึ้นมากครับ
ได้เจอแง่ครับที่งานนะฮะวันที่ 21-23 สิงหาคมได้เจอกันแน่นอนแล้วก็จะให้สัมผัสฟรีครับไม่คิดเงินมาเล่นกันได้เลยนะโอกาสนี้มีน้อยครับ
เอาล่ะแถวยาวอย่างแน่นอน
สวัสดีครับ สวัสดีชาว OS ทุกคนนะครับ วันนี้ผมชมคุงนะครับ อยู่กับ OS Caster นะครับ ในงานแถลงข่าวนี่ครับ ข้างหลังนะฮะ Mobile Game Fest นะครับ and Digital Lifestyle 2015 นะครับผม ซึ่งเป็นงานเกมมือถือที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ Royal Paragon Hall ชั้น 5 นะครับ สยามพารากอนนะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมึงไม่ต้องห้ามกูสิ ต้องห้ามสิ นะฮะก็วันนี้นะครับเหล่า caster นะครับมาร่วมงานแถลงข่าวนะไอ้พวกทุเรศไม่ช่วยทำมาหากินเลยนะฮะมาร่วมงานแถลงข่าวกันครับ ซึ่งในงานนี้ก็มีแบบไฮไลท์มากมายนะครับ อย่างที่งานบอกว่าเป็นงานเกมมือถือนะครับไอ้พวกนี้มันอะไรกันวะ ไม่เดี๋ยวถามก่อนนี่ ขอเชิญ Xcrosz มาก่อนเลยฮะ
ใคร นี่ครับวันนี้งานแถลงข่าวนะครับ Xcrosz นี่ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของงานนะครับวันนี้ไปเล่นเครื่องอะไรมาบอกเขาหน่อย
Samsung Gear VR
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
มันก็ถ้าใครที่รู้จัก Oculus Rift อยู่แล้วก็นั่นแหละ
อ๋อมันเป็นเหมือนเครื่องสวม
เป็นประเภทเดียวกัน เหมือนเครื่องสวมโทรศัพท์เข้าไป
เป็นอุปกรณ์ที่เอา
ใช่
มือถือใส่เข้าไป
ใช่ถ้าให้พูดเฉยๆอ่ะอันนั้นอ่ะคือแว่น
คือแว่น
เฉยๆไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรข้างใน แค่มีเลนส์แต่ว่าไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ เทคโนโลยี VR เนี่ยมันอยู่ในเครื่องมือถือ
เทคโนโลยีของมันเนี่ยมันอยู่ในเครื่องมือถืออยู่แล้ว เป็นโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องมือถือแล้วเอาแว่นอ่ะ
เข้าใจ นึกภาพง่ายๆก็เหมือนแบบว่า
มาเล่น
เวลาเราดู YouTube ที่ผ่าน Google Chrome นะฮะแล้วมันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าหมุน
อ่า หมุนได้ 360องศา
360 องศา
อ่า
ถ้าใช้มือถือดูมันคือก็จะแบบอย่างเงี้ย
ใช่เราจะขึ้นลงซ้ายขวาอย่างนี้ได้หมดเลยใช่
ขึ้นลงได้เลยหรืออยาก โยกซ้ายขวาแบบไอ้พวกนี้ทั้งหลายนะฮะไปไหนก็ไป
ใช่ ใช่
เดี๋ยวขอถามไอ้พวกนี้ก่อนเป็นไรเนี่ยเป็นไร
ไม่รู้อ่ะน้องเคียวมันทำอ่ะ
เป็นไรเนี่ย
อยากแดนซ์
อยากแดน ได้ข่าวว่ามาสายนะฮะไอ้นี่
ครับ
ได้ข่าวว่าป่วยพูดดังๆดิ
ป่วยครับ
ป่วยมาถึงกี่โมง
ถึง2 โมงนิดๆ 2
คืองานเลิก
เขานัดกี่โมง
2 โมงครึ่งหรือเปล่า
ใช่เหรอ
เขานัดบ่ายโมง
เขานัดบ่ายหนึ่ง
เขานัดบ่ายโมง
เขานัดบ่ายหนึ่งมาบ่ายสองครึ่ง
มาใช่
กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินแล้วโอเค
นั่นไงมันไปกินข้าวก่อน
คนอื่นเขายังไม่ได้กินข้าวกันเลย
ก็ตอนโทรมากินพอดี โทรมากินพอดีก็กินให้หมดเลย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวถามไม้มั่ง เป็นไงมั่งช่วงนี้
มาทำไม
มาไหม
ฮะผมว่า Steve Family มาทำไมความจริงมีคนเดียวก็พอนะสตีฟ
มีมาสองคน
เออ
ถ้ามาคนเดียวมันก็ไม่ใช่ซื้อสตีฟแฟมิลี่
ทำไมชอบทะเลาะกับโบ๊ท จริงๆอ่ะโบ๊ทไม่น่าไม่ควรจะมาเกะกะ
เป็น อ๋อ
มากๆเออ
อันนี้จริงๆเขาชื่อสตีฟแฟมิลี่สตีฟจ็อบ
คนเดียวเลยคนเดียวเลย
สตีฟจ็อบแฟมิลี่มาร์ท
สตีฟจ็อบแฟมิลี่
ทีวี
ทำไมชื่อ
ก็นะครับสำหรับงานวันที่
เปลี่ยนไปเรื่อยๆวะ
21 ถึง 23 นี้นะครับมาเจอพวกเขาทั้งหมดนี้ได้นะฮะภายในงานนะครับตัวเป็นๆอย่างแน่นอนแล้วก็รับรองว่ามีกิจกรรม อุ้ยเรียกได้ว่าแฟนๆเกม mobile ทั้งหลายแหละพวกที่ชอบเล่นเกมมือถือนะฮะมางานนี้ครับรับรองตอบโจทย์นะครับแล้วพบกับ caster แน่นอน
พวกเราเนี่ย caster เนี่ยเจอตัวเป็นๆแต่เนี้ยอาจจะไม่ได้ตัวเป็นๆนะครับ
ครับ กูไม่มา
อันนี้ต้องได้ไง
อาจจะอยู่
เป็น
มาเป็นวิญญาณ
อาจเป็นศพแล้ว
อาจจะไม่มาไง
ต้องดูแลเว็บ
เว็บ
ประมูล
นะฮะก็ติดตามข่าวสารนะครับหรือว่ารายละเอียดของงานได้นะครับที่ www.onlinestation.net นะฮะเข้าหรือว่าที่แฟนเพจ Online Station ก็ตามนะครับเข้าไปดูข้อมูลกันได้นะครับส่วน YouTube ก็จะมีข้อมูลลงให้เช่นกันนะครับแล้วพบกันวันที่ 21 ถึง 23 ครับผม
เดือนอะไร
บ๊ายบายเดือนนี้เอ้ยไม่ใช่เดือนนี้เดือนหน้าไอ้บ้าเอากูเมามาแล้วเดือนสิงหาเดือนสิงหาครับ
ปีไหนครับปีไหน
ปีนี้ครับ
เวลา
นี่จะถามเอาอะไรเนี่ย
เวลาไหน
หยุดเวลาห้างเปิดครับ
ห้างเปิดกี่โมง
ครับห้างเปิดพารากอนเปิดกี่โมงครับ เปิด 11 โมง มึงมากี่โมงเรื่องมึงนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
มากี่โมงเลย
อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะ
ไม่กด
แง่กัน
อย่าลืมกด subscribe guardiantv นะผม
Mobile Game Fest and Digital Lifestyle 2015 สัมผัสความมันวันเกมมือถือ ตื่นตาเร้าใจกับสุดยอดเกมบนสมาร์ทโฟน พบกับการแข่งขันที่สุดตื่นเต้น โปรโมชั่นสุดพิเศษและเหล่า caster มากมาย พบกันวันที่ 21-23 สิงหาคม ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.mobilegamefest.com
ถ้าอยากดูคลิปเกรียนๆให้ดูนี่เลย OS Friday
ถ้าอยากดูพวกเราแบบย้อนหลังสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย OS Caster Life
และก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะคร
ด้านล่างด้วยนะครั
บ
บ
ตรงนี้เลยครับผม เฮ้ยปวดเอว
โย โย โย